มาพบกับครูรินอีกแล้วนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องการเขียนจำนวนในรูปกระจายนะคะ เราจะมาดูว่าการเขียนจำนวนในรูปกระจายจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ การเขียนจำนวนในรูปกระจายนะคะ มาดูจำนวนแรกนะคะ 11 เท่ากับ 10 บวก 1 นักเรียนก็จะเห็นว่า 11 มันมีค่าเท่ากับ 10 บวก 1 นะคะ ให้นักเรียนสังเกตจำนวนแรกนะคะ ก็คือ 10 10 ตัวนี้นะคะ ก็คือค่าของเลข 1 ที่อยู่ข้างหน้านะคะ มันอยู่ในหลัก 10 ค่าของมันก็เท่ากับ 10 บวกกับ 1 เลข 1 ที่อยู่ข้างหลังค่าของมัน มันอยู่ในหลักหน่วยนะคะ ค่าของมันก็เลยมีค่าเท่ากับ 1 ดังนั้น 11 ถ้าเขียนในรูปกระจายก็จะได้เป็น 10 บวก 1 นะคะ จำนวนต่อไป 12 เท่ากับ 10 บวก 2 นะคะ ถ้าเขียนในรูปกระจายนะคะ ก็จะได้เป็น 10 บวก 2 ใช่ไหมคะ 10 นะคะ ก็คือค่าของเลข 1 ที่อยู่ข้างหน้า มันอยู่ในหลัก 10 ค่าของมันก็เท่ากับ 10 บวกกับ 2 นะคะ 2 อยู่ในหลักหน่วย ค่าของมันก็เท่ากับ 2 นั่นเองนะคะ เราจะไปดูจำนวนต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะจำนวนคือ 13 นะคะ ถ้าเขียนในรูปกระจายก็จะได้เป็น 10 บวก 3 นะคะ นักเรียนก็จะเห็นเหมือนเดิมเลยนะคะ 10 ก็คือค่าของเลข 1 นะคะ ที่อยู่ในหลัก 10 เนาะ มันมีค่าเท่ากับ 10 ใช่ไหมคะ บวกกับ 3 นะคะ เลขที่อยู่ข้างหลังก็คือค่าของเลข 3 ที่อยู่ในหลักหน่วยนะคะ เขียนในรูปกระจายนะคะ ก็จะได้เป็น 13 เท่ากับ 10 บวก 3 นะคะ ต่อไปนะคะ 14 ถ้าเขียนในรูปกระจายนะคะ ก็จะเท่ากับ 10 บวก 4 นะคะ 10 ก็คือค่าของเลข 1 นะคะ ที่อยู่ข้างหน้าเนาะ มันเป็นหลัก 10 นะคะ เลข 1 อยู่ในหลัก 10 ค่าของมันก็เท่ากับ 10 บวกกับเลข 4 ที่อยู่ข้างหลังนะคะ ค่าของมันก็เท่ากับ 4 เนาะ เพราะมันอยู่ในหลักหน่วยนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูการเขียนจำนวนในรูปกระจายนะคะ ตัวอย่างนี้เนาะเขามีรูปภาพเป็นรูปตุ๊กตาหมีนะคะที่อยู่ในกรอบ10เนาะนักเรียนก็จะเห็นนะคะมีกรอบ10อยู่ฝั่งซ้ายมือและขวามือเราจะมาดูกรอบ10ฝั่งซ้ายมือก่อนนักเรียนก็จะเห็นรูปภาพตุ๊กตาหมีนะคะ อยู่ทั้งหมดเลยมีอยู่10รูปภาพใช่ไหมคะและตุ๊กตาหมีที่อยู่ในกรอบ10ฝั่งขวามือของเรานะคะมีแค่1รูปเนาะดังนั้นนะคะเราก็จะเขียนจำนวนได้คือ11นะคะคือ10กับ1ใช่ไหมคะ10ก็คือจำนวนของรูปตุ๊กตาหมีที่อยู่ในกรอบ10ฝั่งซ้ายมือนะคะกับ1 1ก็คือจำนวนของตุ๊กตาหมีที่อยู่ฝั่งขวามือนั่นเองนะคะหรือว่า10บวก1นั่นเองนะคะถ้าเขียนในรูปกระจายก็จะได้เป็น11เท่ากับ10บวก1นักเรียนก็จะเห็นว่า10ตัวนี้นะคะก็คือค่าของ ตุ๊กตาหมีที่อยู่ในกรอบ10ฝั่งซ้ายมือนะคะ1ก็คือค่าของรูปภาพตุ๊กตาหมีที่อยู่ฝั่งขวามือมีแค่1รูปนะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างอีกสัก1ข้อนะก่อนที่ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะก็เป็นการเขียนจำนวนในรูปกระจายเป็นรูปวงกลมที่อยู่ในกรอบ10นะคะฝั่งซ้ายมือและขวามือเนาะ เราจะมาดูกรอบ10นะคะที่อยู่ฝั่งซ้ายมือก่อนมีรูปภาพของวงกลมอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย มีทั้งหมด10รูปหรือว่า10วงกลมใช่ไหมคะฝั่งขวามือของเรานะคะรูปวงกลมที่อยู่ในกรอบ10มีทั้งหมดเท่าไหร่คะ มีทั้งหมดอยู่6รูปใช่ไหมคะดังนั้นนะคะเราก็จะเขียนจำนวน คือ16นะคะคือ10กับ6นั่นเอง10ก็คือค่าของวงกลมที่อยู่ ในกรอบ10ฝั่งขวามือนะคะ6ก็คือจำนวนของรูปวงกลมที่อยู่ในกรอบ10ฝั่งขวามือนะคะหรือว่า10บวก6นั่นเองถ้าเขียนในรูปกระจายก็จะได้เป็น16เท่ากับ10บวก6นะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดเนาะหน้าที่110และ111นะคะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะแล้วที่เหลือครูจะให้นักเรียนลองทำเองเราไปดูแบบฝึกหัดหน้าที่110กันเลยค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 110 นะคะ การเขียนจำนวนในรูปกระจายเนาะ คำสั่งเขาให้เราเขียนจำนวนในรูปกระจายนะคะ มีทั้งหมด 3 ข้อ คือ 1.1 1.2 และ 1.3 นะคะ แต่ละข้อเขาก็จะมีรูปภาพที่อยู่ในกรอบ 10 มาให้เราดูนะคะ แล้วให้นักเรียนนับจำนวนนะคะ แล้วให้นักเรียนมาเขียนจำนวน ของรูปภาพที่เขากำหนดมาให้ในรูปกระจาย เรามาดูตัวอย่างข้อที่ 1.1 กันเลยนะคะ ข้อที่ 1.1 นะคะ ตัวอย่าง ข้อนี้เนาะที่ครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ที่เหลือเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำเองเนาะ ข้อนี้เขามีรูปภาพน่าจะเป็นขนมชั้นนะคะ มาให้เรานะคะเป็นรูปขนมชั้นที่อยู่ในกรอบ 10 นักเรียนก็จะเห็นว่ามีกรอบ 10 โทษทีค่ะ มีกรอบ 10 นะคะ 2 ฝั่งก็คือฝั่งซ้ายมือและฝั่งขวามือนะคะ ฝั่งซ้ายมือของเรานะคะ จะเป็นรูปขนมชั้นที่อยู่ในกรอบ 10 มีทั้งหมด 10 ชิ้นหรือว่า 10 รูปนะคะ ส่วนฝั่งขวามือของเรานะคะ เป็นขนมชั้นที่อยู่ในกรอบ 10 มีเพียง 3 รูปนะคะ ดังนั้น 13 ก็คือ 10 กับ 3 10 ก็คือจำนวนของขนมชั้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือมีทั้งหมด 10 ชิ้นนะคะ กับ ขนมชั้นที่อยู่ฝั่งขวามือของเราก็คือ 3 ชิ้นนะคะ ถ้าเขียนในรูปกระจายนะคะ 13 ก็เท่ากับ 10 บวก 3 นะคะ ส่วนข้อที่ 1.2 และ 1.3 ครูจะให้นักเรียนลองทำเองนะคะ ต่อไปเราจะไปดูนะคะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 111 นะคะ มาดูซิว่าแบบฝึกหัดหน้านี้เขาให้เราทำอะไรบ้างนะคะ คำสั่งเขาให้เราเขียนจำนวนในรูปกระจายนะคะ มีทั้งหมด 2 ข้อเนาะ เป็นข้อ 2.1 และ 2.2 นะคะ อันนี้เนาะเดี๋ยวครูจะให้นักเรียน เลือกทำดีกว่า ให้นักเรียนเลือกทำนะคะ ว่านักเรียนจะทำข้อไหนเนาะ ใครจะทำข้อ 2.1 ก็ได้นะคะ หรือใครจะทำข้อที่ 2.2 ก็ได้เนาะ ให้นักเรียนเลือกทำนะคะ แต่ว่าให้ทำ ระหว่าง 2.1 และ 2.2 เนาะ แต่ต้องเขียนจำนวนที่อยู่ในกรอบนะคะ กรอบสีเขียวนี้นะ หรือใครจะทำทั้ง2ข้อเลยก็ได้นะคะ ทั้ง 2.1 และ 2.2 นะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่าง ข้อที่ 2.1 นะคะ จำนวน 20 เนาะ ถ้า 20 เราจะเขียนจำนวน ให้อยู่ในรูปกระจายจะเขียนได้อย่างไรนะคะ 20 นะคะ ถ้าเขียนจำนวนในรูปกระจายเนาะ นักเรียนก็ดูนะคะว่ามันมีจำนวนหรือว่าตัวเลขอยู่ 2 ตัวเลขใช่ไหมคะ 20 ก็คือเลข 2 กับเลข 0 นะคะ ให้นักเรียนดูจำนวนที่อยู่ฝั่งซ้ายมือก่อนนะคะ ก็คือเลข 2 ใช่ไหมคะ เลข 2 มันอยู่ในหลัก 10 ค่าของมันก็เท่ากับ 20 นะคะ บวกกับเลข 0 ที่อยู่ฝั่งขวามือนะคะ เลข 0 อยู่ฝั่งขวามือ มันคือหลักหน่วยค่าของมันก็คือ 0 นะคะ 20 ถ้าเขียนจำนวนในรูปกระจายก็จะเท่ากับ 20 บวก 0 นะคะ เดี๋ยววันนี้เนาะครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 110 และ 111 นะคะ ข้อ 2 ใหญ่เนาะหน้าที่ 111 ให้นักเรียนเลือกทำนะคะว่านักเรียนจะทำข้อ 2.1 นะคะจำนวนที่อยู่ในกรอบสีเขียวเนาะให้นักเรียนเลือกทำนะคะ ข้อที่ 2.1 นักเรียนก็ทำจำนวนที่อยู่ในกรอบสีเขียวทั้งหมดเลยนะคะ หรือใครจะทำข้อที่ 2.2 นะคะ นักเรียนก็ทำจำนวนที่อยู่ในกรอบสีเขียวของข้อ 2.2 ทั้งหมดเลยนะคะ เลือกทำเพียง 1 ข้อเนาะระหว่าง 2.1 กับ 2.2 แต่นักเรียนต้องเขียนจำนวนในรูปกระจายที่อยู่ในกรอบสีเขียวทุกข้อเลยนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ก็มีเพียงเท่านี้เนาะถ้าเด็กๆคนไหนมีข้อสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจอะไรก็ให้ผู้ปกครองทักสอบถามมาที่ไลน์ส่วนตัวครูได้นะคะสำหรับวันนี้วิชาคณิตศาสตร์ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ